สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง Dadai รีวิวอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะบอกว่า เมื่อวาน Dadai ได้ไปดู หนัง ฟอร์มใหญ่แห่งปีที่จะเป็นเรื่องแรกของปี 2021 มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่อง GODZILLA vs KONG นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันแบบ ไม่สปอยนะครับ แบบไม่สปอย เพื่อจะให้ทุกท่านได้ดูได้ฟังกันนะครับว่าหนังดีหรือไม่ดี คะแนนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีของมาประกอบฉากให้ได้ดูกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกาชาปองต่างๆ ที่ Dadai มีไว้อยู่นะครับ ก็จะมี ก็อดซิลล่าหลากหลายปีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ วันนี้แค่เอามาประกอบฉากให้ได้ดู กันแบบเป็นน้ำจิ้มไปก่อน เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะ นั่ง ทำคลิปให้ดูเป็นรายตัวไปเลยนะครับ แต่จะอธิบายให้ฟังก่อนว่า ก็อดซิลล่าเหล่านี้เนี่ยก็เป็นก็อดซิลล่าสินะ ก็อดซิลล่าแบบ ขนาด กาชาปองนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหาซื้อยากอยู่หรือเปล่านะครับ สำหรับการรีวิวหนังในวันนี้บอกเลยว่าเมื่อวาน Dadai ไปดูที่โรงหนังเมเจอร์มานะครับ แวบแรกที่เราเข้าไปดูเลยนะ จะบอกว่า โอ้โห คนเต็มโรงเลยนะครับ ขนาดเป็นวันจันทร์ด้วยนะ เมื่อวานเราไปดูมานะครับ แล้วก็ มีคนให้ความสนใจหนังเรื่องนี้มากเลยทีเดียว ตั้งแต่ดูตัวอย่างหนังหรือ trailer เข้าไปนะครับ Dadai ค่อนข้างจะ ชอบมากเลยทีเดียว และตื่นเต้นมากที่จะได้ ชมนะครับว่า Godzilla ซึ่งเป็นตัวที่ Dadai โปรดปรานมากตัวหนึ่งเลย เนี่ยเขาได้ แสดงอานุภาพ แสดง ร่างกายที่สุดจะมโหระทึกมโหฬารใหญ่โตขนาดเนี้ย แล้วสู้กับพี่คิงคองของเราเนี่ยได้ขนาดไหน และพี่คิงคองเราเนี่ยสามารถที่จะต่อกรกับพี่ก็อดซิลล่าเราได้หรือไม่ ต้องบอกก่อนครับว่า ตัวอย่างหนังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ เรา จะได้รับรู้เลยก่อนที่จะเข้าไปดูนะว่าศึกนี้จะเป็นศึกที่ตัดสินผลแพ้ชนะ ของพี่ก๊อตหรือพี่คอง นะครับ เพราะผู้กำกับได้บอกมาแล้วนะครับ เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับ มี ก็อดซิลล่าเจอคองไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งผลตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีผลแพ้ชนะด้วยนะ ตอนนั้นเป็นหนังฉบับญี่ปุ่นไม่มีผลแพ้ชนะ แต่รอบนี้เขาบอกกันว่ามีผลแพ้ชนะ ซึ่ง Dadai บอกเลยว่า ปีดไม่สปอยเด็ดขาดว่าใครชนะหรือมีผลแพ้ชนะหรือเปล่า ให้ไปดูเอาเองนะครับ ทีนี้เราจะรีวิวในส่วนของภาพกันก่อน ภาพบอกเลยนะฮะว่า ค่อนข้าง อลังการงานสร้างตราการตาไหวหล่นเลยมาก อลังการมากทีเดียวสำหรับภาพ ในเรื่องนี้นะครับ ทำก็อดซิลล่ามาได้ใหญ่โตมาก เรียกว่า Atomic Breath ที่พ่นออกมาแต่ละครั้งเนี่ย โอ้ บอกเลยว่าอลังการแสงสวยมากนะครับ รวมไปถึงการ ออกแบบลวดลายบนตัวของพี่ก๊อตเราเนี่ย เต็มไปด้วย detail ที่สุด จัดประหลัดบอกมากจริงๆ รับรองว่าไปดูเนี่ยจะเห็น detail ของพี่ก๊อตในเวอร์ชั่น 2021 ที่เจอกับพี่คองเนี่ย จุใจสุดๆจริงๆ มีฉากบางฉากที่ได้เห็นแล้วแบบ ว้าว สุดๆ เราจะได้เห็นภาพจำบางอย่างเกี่ยวกับพี่ก๊อตในหนังฉบับนี้ด้วยนะครับ ความเก่งกาจของพี่ก๊อตเนี่ยบอกเลยที่แสดงออกมาเป็นภาพให้เราได้ดูเนี่ย โอ้โห บอกเลยฮะ พี่ก๊อต ภาพสวยนะครับ แล้วก็มี detail อย่างที่บอกจริงๆ ในส่วนของพี่คองกันบ้าง พี่คองตัวใหญ่กว่าภาคที่แล้ว คือคอง Skull Island มาก ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ขนาดแบบสู้ฟัดกับพี่ก๊อตของเราได้เลย โอ้โห อันนี้ สุดๆจริงๆนะครับ ถ้าถามว่า พี่คองเราเห็นใน trailer พี่คองไปถือขวานคล้ายๆกับ Stormbreaker ของพี่ทอมาเนี่ย ไปได้มาจากไหน ปี๊ด ไม่ spoil นะครับ ให้ไปชมกันเองในหนังเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่แอบไปดูมาแล้ว บอกเลยว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าสนุกไม่สนุกอะไรยังไงได้นะครับ แต่ ปีดไม่สปอยอีกเช่นกันนะครับ ให้คนอื่นได้ไปรับชมกันในโรงหนังเอาเองนะครับ นอกจากภาพแล้วนะครับ ส่วนของเพลงและเสียง sound ประกอบในหนังเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ติดหูของ Dadai มากเลยนะฮะ ตั้งแต่พี่ก๊อตออกมาหรือพี่คองออกมา จะมี sound ประจำตัวที่ออกมาทุกครั้งเลยนะครับ อย่างของพี่ก๊อตเนี่ย ก็จะเป็น sound คล้ายๆกับตอนที่เราดู Godzilla King of the Monster นะครับ sound จะคล้ายกันมากและเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนพี่คอง Dadai จะชอบ ตอนที่เป็น sound ช่วงเปิดตัวของพี่คองในภาคนี้มากกว่า ที่เป็นเพลงสไตล์เก่าๆ น่าจะยุค 80 หรือยุค 70 ประมาณเนี้ยซึ่งเพลงเพราะมากเลยนะครับ เพราะมากใครที่ชอบเพลงสไตล์ยุคนั้นเหมือนกันเนี่ย ก็น่าจะชอบเหมือน Dadai เนาะ และ Dadai จะบอกเลยนะครับว่าเราจะไปดูซ้ำอีกรอบนึงด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบ Godzilla แบบ Dadai ก็อาจจะมีโอกาสได้ไปดูเนี่ยไม่แน่นะ อาจจะได้ไปซ้ำรอบ2บอกเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ story นะครับ จะบอกเลยว่าแบ่งเป็น 2 part นะครับ part แรกเนี่ยพูดถึงตัวละครเอกของเราก็คือพี่ก๊อตและพี่คอง ทั้งสองตัวนี้ออกมาเจอประจันหน้ากันทีไรนี่ โอ้โห บอกเลย บ้านเมืองถล่มทลายต้องมีอะไรพังยับเละเทะตุ้มเป๊ะแน่นอน รับรองว่า สนุกสะใจทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้ไปดูได้เลย อาจจะมีหลายๆคนที่เห็นฉากต่อสู้ของทั้งสองคนแล้วนี่เห็นแล้วแบบโอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะสู้กันได้ยังไงสองคนเนี้ยสองตัวนี้ดีกว่านะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ต้องชื่นชมกับตัวละครฝั่งที่สองก็คือฝั่งมนุษย์นะครับ มนุษย์ในเรื่องเนี่ย ตัวหลักๆเลยก็จะมี น้องผู้หญิงอยู่2คนที่แบบเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับ คนแรกก็จะเป็นน้องตัวเล็กๆนะครับ ที่มีความสามารถในการพูดคุยกับพี่คองของเราเรียกได้ว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจเป็นมิตรแท้ที่พี่คองมีต่อน้องที่ชื่อว่าเจียนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเด่นสำคัญของเรื่อง ที่จะทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับพี่คองในเรื่องนี้นะครับ ส่วนน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยคนนี้คือน้อง มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับ คนนี้ ได้เล่นใน Godzilla King of the Monster มาเหมือนกันนะครับ ภาคนี้ก็ได้เล่นอีก โอ้จะบอกเลยว่า น้องน่ารักมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าโตขึ้นโตขึ้นก็จะสวยขนาดนี้นะครับ น้องคนนี้คือคนที่เล่น Stranger Things มาก่อนนะครับ โอ้ยจะบอกเลยว่า ค่อนข้างเล่นได้ดี แล้วก็เล่นหน้าตาน่ารักด้วยนะครับสำหรับน้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในตัวละครฝั่งมนุษย์เนี่ยก็ยังมี อากาศยาน เรือและเครื่องบินอะไรต่างๆ ที่แบบโอ้โหจัดเต็มมาเลยนะครับ อันเนี้ยใครที่ชอบสาย ยานอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะได้ดูแบบจัดเต็มสุดๆ กันไปเลยเช่นกันนะครับ อ่ะมาถึงช่วงเวลาที่ Dadai จะให้คะแนนรีวิวหนังเรื่อง Godzilla vs Kong กันแล้วนะครับ บอกเลยว่า คะแนน จาก 10 Dadai ให้ 10 ไปเลย 10 คะแนนไปเลยนะครับ ใครที่ อยากจะชม ว่าพี่ Dadai ให้คะแนนเต็ม 10 ได้ขนาดนี้ แล้วภาพหนังเรื่องอะไรต่างๆ มันดีขนาดไหน ใครที่ชอบสาย Monsterverse เหมือน Dadai ก็ไปรับชมในโรงภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ เรียกว่า อย่าไปช้านะ กลัวเหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวจะ แอด spoil หลบกันไม่ทัน ทีนี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คราวหน้าถ้ามีอะไรจะมารีวิวกันอีก ก็ติดตามชมกันในคลิปถัดไปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Dadai รีวิวด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย